สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
ครับเราเลยต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันรวิชาทางสุบุตรค่ะ
ผมสุรัตน์โพธิประสาทครับผม
คุณผู้ชมคะแล้วก็อาจารย์บอลคะริชางงมากเลยค่ะ
อืม
เผอิญว่า มันมีความสงสัยเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งละ
ว่า
เวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไป
อืม
เราก็เติบโตกันมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่ครับ
เราก็คิดว่าความสุขของเราเนี่ยมันจะต้องเติบโตเหมือนกับอายุของเราแต่ปรากฏว่าความสุขมันลดน้อยลง
เอ้ยทำไมอยู่ๆมาสนใจเรื่องแบบนี้ได้
เผอิญว่าริชาไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะอาจารย์เขาบอกว่าในรอบ
ครับผม
50 ปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
รายได้ของประชาชนเนี่ยมีเพิ่มสูงขึ้น
โอเคแน่นอน
อันนี้ไม่ใช่แค่ประชากรไทยนะคะ
อ่า
แต่เป็นทั่วโลก
ครับผม
เขาบอกว่า GDP ของทั่วโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึงขนาดว่าคนเราสามารถที่จะมีเงินเพียงพอที่จะซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่สวยๆ
ใช่
หาอาหารดีๆรับประทานไปตามที่หรูๆซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองได้แล้วมีความสุข
อืม อืม อ่า
รวมถึงอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะวิทยาการสมัยนี้เทคโนโลยีเติบโตมากจน
อืม
ทุกอย่างมันสอดรับให้ชีวิตของเราเนี่ยนะน่าจะมีความสุขมากขึ้น
แล้วก็ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันน่าจะถูกออกแบบมาทำให้คนมีความสุขมากขึ้นเช่นเดียวกันถูกไหมคนถึงซื้อหามาใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แต่ปรากฏว่าผลจากงานวิจัยเขาบอกว่าถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยของคนเราจะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
เราจะมีวัตถุต่างๆเนี่ยนะคะที่จะมาตอบสนองความสุขของเราได้มากขึ้นแต่ปรากฏว่าความสุขสิคะกลับดูเหมือนจะสวนทางกับรายได้คือมันเหมือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่า
อืม อ๋อ
จะลดน้อยลงไปด้วยซ้ำ
อืมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะอาจารย์
สิ่งหนึ่งที่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องความสุขหรือการวัดความสุขเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าพูดถึงอาจารย์บอลกับลิชาถ้าจะมาเทียบกันว่าความสุขของเราใครมากกว่ากัน
ใช่
หนูก็วัดไม่ได้นะคะเพราะว่าความสุขมันเป็นนามธรรมอ่ะ
เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
จะรู้ได้ยังไงว่าความสุขของคุณความสุขของผมใครมากกว่ากัน
มันไม่ใช่ตัวเงินในบัญชีมันจะมาวัดว่าใครมากกว่ากันมันจะวัดยังไงคะ
ถูก ใช่ชั่งน้ำหนักก็ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
อืมใช่
มันมีวิธีวัดอยู่ครับแต่ว่าก็เป็นวิธีที่ บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะมองในเชิงของการวัดในเชิงจิตวิทยาเลยนะครับโดยใช้แบบสอบถามนี่แหละนะครับเป็นการวัดแต่เป็นการแบบสอบถามที่ได้รับการทดสอบมาแล้วนะฮะ
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์ อื ม ค่ะ
จนมีความน่าเชื่อถือได้สูงก็เป็นสเกล1ถึง5แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปวัด อย่างเช่นในคนต่างวัฒนธรรมต่างประเทศหรือในประเทศเดียวกันแล้วก็ทดสอบว่าแบบทดสอบนี้ใช้ได้จริงนะครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่ว่ามันก็มีบางคนมุมมองเหมือนกันว่าการวัดแบบนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเอ๊ะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าความสุขของคนประเทศนี้กับคนประเทศนี้เนี่ยใครมากกว่าใครหรือในขณะเดียวกันความสุขของวันนี้กับเมื่อวานนี้จะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมากกว่ากันจากการพูดหรือว่าการใช้ความรู้สึกในการตอบแบบสอบถาม
ค่ะ อืม จริงอย่างที่ริชาบอกเพราะว่ามันเป็นนามธรรมมันวัดยากอะค่ะอาจารย์
ใช่นั่นคือแบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งแล้วแบบที่สองอะคะ
แบบที่สองนี่เขาวัดแบบนี้ครับเขาก็เลยใช้วิธีการดูจากพฤติกรรมแทน
อืม
ดูซิว่าคุณยิ้มมากขึ้นไหมคุณหัวเราะมากขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็ขอเถียงเหมือนกัน
ว่ามา
เพราะว่าการยิ้มเนี่ยไม่ได้บอกว่าเรามีความสุขจริงๆบางคนก็ยิ้มแบบฝืนยิ้ม
ใช่ อย่างนี้ครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ
อืม ค่ะ
มีคนที่ศึกษานะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปเขาพบว่าคนทั่วโลกเนี่ยนะครับมีการแสดงออกทางสีหน้าคล้ายๆกันอยู่ 5-6 อย่างด้วยกันซึ่งทั้งโลกเหมือนกันแน่นอนว่าการแสดงออกทางร่างกายเรียกภาษากายหรือว่าการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางต่างๆเนี่ยแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่มันจะมี 5-6 อันเนี้ยทั่วโลกเหมือนกันหมดเลย
จริงเหรอคะ
ใช่และ
มีสักยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อย่างเช่นเรื่องของความสุขหรือเรื่องของ
ค่ะ
การรู้สึกผิด
ค่ะ
หรือการละอายต่างๆเนี่ยพวกนี้หน้าตาจะออกมาในเชิงของรูปแบบของกล้ามเนื้อต่างๆจะคล้ายๆกัน
อ่า อ๋อ
โอเคไหมครับ อันนี้คือเรื่องวิธีการที่2
ค่ะอ่ะมีอีกเหรอคะ
นะฮะมีวิธีการหนึ่งนะครับวิธีการที่3เขาวัดความสุขกันแบบนี้ฮะเขาใช้วิธีการ
ค่ะ
แบบที่1ใช้ความรู้สึกในการทำแบบทดสอบ
แบบสอบถามอ่า
แบบที่2ดูจากพฤติกรรมภายนอก
ค่ะ
แบบที่3ดูเข้าไปข้างในมันเลย
ยังไงคะ คลื่นสมองนี่เหรอคะ
ใช่สแกนสมองหรือดูวัดคลื่นสมองเลยนะครับ หรือดูเรื่องของสารเคมีในสมองแต่ว่าทั้ง3วิธีการก็ยังอยู่ในช่วงของการที่เขาเรียกการพัฒนานะครับ
โอ้โห
แต่ว่าก็จะกำลังจะบอกว่ามันก็เป็นการวัดในรูปแบบที่ในปัจจุบันเขาใช้กันแล้วก็พอเขาทำการวิจัยออกมาแล้วเนี่ยเขาพบว่ามีเรื่องหนึ่งครับคุณนิชานะครับว่าอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คน
เรื่องอะไรคะ
ไม่ค่อยมีความสุขกันโดยเฉพาะในกลุ่มสังคมเมือง
ค่ะ
หรือว่าในชนชั้นกลาง
อุ้ยถ้าเกิดรู้แบบนี้เราก็กำจัดมันออกไปเลยเรื่องอะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเรื่องนั้นก็คือการสร้างสมดุลในชีวิต
อุ้ย
ถูกไหมครับคนเรามีหลายบทบาท
ค่ะ
ลิชามีบทบาทอะไรบ้างในชีวิตทุกวันนี้ครับ
ทำพิธีกรกับอาจารย์บอล
ครับผม
มีเป็นผู้ประกาศอ่านข่าว เป็นแจ๋วด้วยบางทีซักผ้าตากผ้าโอ้เยอะค่ะอาจารย์จำไม่ได้เยอะเยอะจริง
โอเค เวลาเปรียบเทียบมันเหมือนคนกำลังทำไมฮะ โยนลูกบอลหลายๆลูก
ๆอ๋อ
ใช่ไหม เคยเห็นไหมฮะเขา juggling หรือว่าโยนลูกบอลเลี้ยงลูกบอลในอากาศนะ
คือเห็นค่ะ อุ้ยกลัวตกอะค่ะอาจารย์
บางคนถ้าเป็นขั้นระดับธรรมดาก็โยน3ลูกขั้นเทพหน่อยเป็นไงฮะ
โอ้ย
4-5 ลูกเลยใช่ไหมครับบางคนทำท่าประหลาดๆไปด้วย
11 ลูก ค่ะ
นี่การที่จะเลี้ยงลูกบอลแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้อย่างต่อเนื่องจริงๆโดยเฉพาะลูกบอลแห่งชีวิต
อืม โอ้โห
ถูกไหมครับเพราะลูกบอลแห่งชีวิตเนี่ยลูกบอลทุกลูกมันไม่ได้ทำด้วยยางทั้งหมดแต่ในชีวิตของเราในความเป็นจริงลูกบอลบางลูกมันทำด้วยแก้วฮะ
อุ้ย
ลูกบอลบางลูกมันทำด้วยอะไรที่หล่นไปแล้วเป็นรอยแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
แก้วร้าว
ใช่
เหมือนความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าว
ใช่กับคนในครอบครัวกับลูกกับคนรักกับคุณพ่อคุณแม่อย่างต่างๆเหล่านี้ต้นในขณะที่เราไม่สามารถสร้างสมดุลที่ดี
นี่ก็เลยทำให้ความสุขของคนเราอาจจะแบบว่าค่อยๆที่จะเลือนหายไปถ้าเกิดว่าเรามีอะไรหลายอย่างที่ต้องแบกรับภาระอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ งั้นการสร้างสมดุลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้พอพูดถึงสร้างสมดุลผมเลยนึกถึง
สำคัญ
คนคนหนึ่งขึ้นมา
ใครคะ
คนคนนี้นี่ต้องบอกว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็น สุดโต่งของการสร้างสมดุลในชีวิตเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จนเราอดไม่ได้ครับที่ต้องเชิญเขามาคุยด้วยกัน
คือเขาสามารถสร้างได้ให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างนี้เหรอคะ
เป็นแบบอย่างที่ดีมาก
โอ้โห
ให้ทายนะครับชายคนนี้เนี่ยครับบุคลิกภายนอกจะเป็นคนที่ดูเหมือนมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวสูงมากนะครับ
ค่ะ
ในบทบาทหนึ่งนะครับเป็นนักธุรกิจ
อืม
นะครับองค์กรใหญ่ของประเทศไทยเป็นระดับ CEO ของบริษัทใหญ่ของประเทศไทยบริษัทหนึ่งนะครับ
ใส่สูทมาดเข้ม
ใส่สูทมาดเข้มเลยนะครับ
อืม
ดูก็ เห็นลุคแบบนี้ก็เป็นนักธุรกิจแหละ
น่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
อืม
แต่พอไปเห็นอีกบทบาทหนึ่งของเขาปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นอะไรทราบไหมครับ
เป็นไรคะ
เป็นดีเจ เป็นศิลปินเพลงในเชิงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
หุย อ่า โอ
แล้วก็เวลาอยู่บนเวทีเวลาเป็นดีเจเนี่ยนะครับการแต่งตัวนี่ต้องบอกว่าจัดเต็มอ่ะ
้ จัดเต็มแบบว่า อึ้งว่าไม่ใช่คนนี้หรือว่าคนนี้หรือเปล่าอย่างนี้เลยป่ะคะ
ใช่เพราะว่าตอนที่เราเห็นเขาในลุคหนึ่งนะเราจะคิดไม่ถึงว่าในลุคของการที่เป็นนักธุรกิจ เขามี จะเป็นยังไงนึกไม่ออกอ่ะ
เขาจะมีโหมดนี้ด้วยเหรอในชีวิตอย่างนี้
ใช่ใช่และนี่เป็นแบบอย่างหนึ่งที่เราน่าศึกษาและน่าสนใจที่จะพูดคุยกับเขาด้วยกัน
โอ้โห
นะครับซึ่งคนนั้นก็คือทราบไหมครับ
คุณ Suharit สยามวาลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณสุรฤทธิ์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณสุรฤทธิ์ด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่ามาเรียนรู้วิธีการสร้างสมดุลแบบสุดโต่งกันในช่วงหน้าในช่วงเติมน้ำในแก้วกันนะคะกับรายการน้ำครึ่งแก้วเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับผมดีเจ Suharit คืนวันหนึ่งวันนั้นบริเวณหางตาด้านซ้าย9 นาฬิกา โทษทีครับผมเป็นโรคภูมิแพ้ แพ้ความสาว แพ้ความหมวย แพ้คนสวย แพ้นักศึกษา เห็นเธอแล้วอยากจะขอกินยา อยากกินบุสโคพาอยากกินพารา หรือว่าไวอากรา อกไปซ้าย เอวไปขวานมมาข้างหน้าก้นใส่อยู่ข้างหลัง บอกไว้เลยว่าพี่ฟิตปังอยากจะใช้กำลังต่อให้เมียอยู่ข้างหลัง จับยังไงกันไล่ไม่ทันล็อก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ในช่วงที่2ของรายการนะครับในช่วงเติมน้ำครับ แล้ววันนี้อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าน้ำในแก้วของเรานะครับเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากต้องเรียนแบบนี้ตรงๆเราเห็นท่านจากหลายบทบาทนะครับสองบทบาทชัดเจนมากๆเลยบทบาทที่1เป็นนักธุรกิจนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท DS สยามวาลานะครับผู้นำเครื่องเขียนของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะฮะส่วนอีกบทบาทหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลยนะฮะโดยเฉพาะเด็กแนวทั้งหลายนะฮะ <laughs> จะเห็นคุณสุหฤทนะครับหรือพี่โต้ของเราเนี่ยครับในบทบาทของดีเจนะฮะแล้วก็ในบทบาทของศิลปินในแนวอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้ววันนี้ครับในหัวข้อที่เราอยากจะมาพูดคุยเรื่องของการสมดุลด้านต่างๆของชีวิตเนี่ยนะครับพี่โต้เป็นแบบอย่างที่ดีมากที่อยากจะพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับพี่โต้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับสวัสดีครับนิชาครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายไม่ยอมให้เธอจับได้ไล่ฉันนะแต่เจอคนงามคน
วันนี้เราเคยได้ยินพี่โต้อยู่ในหลายๆบทบาทนะพี่ชานะ
ใช่ ค่ะ
ในบทบาทของแน่นอนบทบาทของผู้บริหารเนี่ยชัดเจน
อ่าอย่างที่พี่บอลบอกค่ะ
นี่มานี่ผู้บริหารนะครับ แล้วก็มีบทบาทอะไรอีกครับที่เราเห็นเขา
โอ้เป็นทั้งดีเจนะคะเป็นทั้งศิลปินโอ้เยอะแยะมากมายเผลอๆบางทีก็แต่งเพลงเองด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่
ตอนนี้มีบทบาทอะไรบ้างคะ
มีบทบาทอื่นอีกไหมที่เรา
อ่า
ก็นอกจากนำที่บริษัทแล้วนะครับก็คงครบแล้วล่ะเป็นดีเจแล้วก็ชอบทำเพลง
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็กำลังอยากจะมีบทบาทใหม่ในชีวิต
ครับผม
อ่า
ก็คือการจะไปลงสมัครเป็นผู้ว่า
ค่ะ
ราชการกรุงเทพมหานครครับอันนั้นจะเป็น
อ่า
อีกหนึ่ง
บทบาท
บทบาทที่เรากำลังอยากจะขออาสาเข้าไปทำครับ
ครับผมซึ่งจะเป็นช่วงปีหน้านี้
อืม ค่ะ
ใช่ครับครับก็ราวๆเมษาฮะ
ใช่ไหมฮะช่วงปีหน้าช่วงนี้ก็มีกิจกรรม
อ่า
อ๋อครับผมก็มีเวลาพอสมควรในการที่จะ
ใช่ครับ
ทำอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้
ครับ
ค่ะ
แล้วบทบาทส่วนตัวล่ะครับมีบทบาทของความเป็นอะไรบ้างครับ
ก็มีบทบาทของความเป็นสามี
ครับผม
อืม
เมียหนึ่ง
โอเค
แต่ว่าลูกสาม
<laughs> ลูกสาม
อ๋อเนี่ยตัวเลขนี่จะสลับกันไม่ได้นะพี่นะ
ลูกสาม ถ้ามันบวกกันได้สี่พอดีนะ <laughs> ไม่ใช่บางทีพูดเพลินๆผมเป็นคุณพ่อเมียสี่ครับไม่ใช่ว่าเมียสามแต่ว่าเมียหนึ่ง
โอ้ ย ลูกสาม
แต่ลูกสามอะไรเงี้ยครับตายแล้ว
<laughs>
ฮะก็อันนั้นเป็นบทบาทที่บ้านนะครับ
ครับผม
ก็มีลูกชายสองคนแล้วก็ลูกสาวตัวเล็กๆ
ค่ะ
โอ
คนหนึ่ง้
ครับผม
ก็ลำเอียงโคตร
อืม
ไม่สนละใครจะว่าไงลำเอียงอย่างเดียว
ค่ะ ลำเอียงคือลูก
ลำเอียง
ลูกสาว
คนเล็ก
ลูกสาวอย่างเดียวครับด้วยความภูมิใจ
<laughs>
ไม่ปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ดูแบบนี้มีหลายบทบาทเอาอย่างนี้เลยถามตรงๆเลยครับว่าเวลาคนเขาพูดถึงเรื่องของบทบาทต่างๆของชีวิตครับพี่โต มีหลายคนเขาเปรียบเทียบอย่างเช่นเหมือนเล่น juggling โยนลูกบอล
อืม
อันนี้ลูกบอลของความเป็นพ่อลูกบอลของความเป็นเจ้านายลูกบอลของความเป็นศิลปินในมุมของพี่โต้นะครับหรือว่าบทบาทอื่นๆก็ว่าแต่ที่กำลังจะมาถึง
ครับ ครับ
ของพี่โต้ในเรื่องของการสมดุลบทบาทต่างๆเนี่ยของพี่โต้มองยังไง
พี่มองว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันมีชีวิตอยู่
อืม
ครับชีวิตเนี่ยถูกกำหนดด้วยความชอบของเรา
ค่ะ
รสนิยมเทสนะครับ
อืม
ประเด็นคือหลายหลายครั้งหลายๆคนเนี่ยมีความชอบหลากหลาย
อืม
แต่มันถูก จำกัดอยู่เพราะความกลัว
ความกลัว
ความกลัว
ครับความกลัวที่จะออกนอกกรอบชีวิตตัวเอง
อืม
พี่เคยบอกกับภรรยาว่าถ้าแต่งงานกันนะเธออย่าคิดว่าฉันจะเช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านนะ
อืม
เพราะไม่ใช่
เตรียมกันไว้ก่อนเลย
ครับแล้วก็จริงๆเขาก็เข้าใจในระดับหนึ่งแต่เป็นแฟนกับเป็นคู่ชีวิตไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่
ค่ะ
เวลาที่ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้ผม enjoy ชีวิตได้
ครับ
เราต้องไม่กลัวที่จะออกไปอย่างเช่นเวลาเราเป็นนักธุรกิจ สังคมก็จะตั้งคำถามว่าเราไปถอดเสื้ออยู่บนเวทีคุณไม่กลัวนั่นนะคุณไม่กลัวโดนคอมเมนต์นะ
อา แต่งตัวแรงมากด้วย
มันบ้าหรือเปล่าไอ้นี่มันเป็นกระเทยหรือเปล่าใส่กระโปรง
อา
ถ้าเรากลัวทุกอย่างนะชีวิตเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ครับ
แต่เราต้องกล้าที่จะออกไปแต่รอบคอบ
กล้าแต่รอบคอบ
อืม
กล้าแต่รอบคอบ เราก็หลุดออกไป
อืม
ครับเวลาหลุดออกไปปั๊บปรากฏมันจะไปเจอชีวิตที่ มันมีความสุขนะ
อืม
เพราะเราทำด้วยความชอบของเรา
ค่ะ
ไม่ได้ถูกบังคับ
อืม
ไปดีเจเสร็จตี 3เช้า8 โมงมาทำงานถามว่าจะต้องเหนื่อยต้องอะไรไหมมันเปล่าเลยมันเปลี่ยนเป็นพลังนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
จุดของผมก็คือว่าถ้าชีวิตผมชอบอะไร ผมจะเบรกความกลัวก่อนแล้วไปทำ
อืม
เสร็จแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่า หลายชีวิตเรามีหลายบทบาทได้
ครับผม
เราเองเป็นคนกำหนดว่าเราควรจะมีแบบนี้
อืม
อืม
แบบนี้แล้วเดินตาม pattern
อืม
ถามว่า pattern ของใครมันเป็น pattern ของสังคมที่เขากำหนดไว้ทั้งนั้นนะ
ค่ะ
อืม
มันแล้วแก่นชีวิตของคุณอะไรคุณจะลอยไปตาม
ความคาดหวังคน
อ
ก็เขาบอ
อื่น
า
กว่านะไอ้ตัวทำร้ายชีวิตจริงๆคือคำนี้ฮะ
คำว่าอะไรคะ
เขาบอกว่า
ใช่ใช่
ไอ้นี่คือใคร
เขาคือใคร อา
เขาทำอะไรเขารู้จักเราเหรอ
อืม
แล้วเขาจะช่วยชีวิตเราดีขึ้นได้ยังไง
อืม
นะตกลงไอ้เขาเนี่ยเป็นตัวทำลายชีวิต
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ทำให้เราไม่กล้าออกไปแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าคืออะไร
อืม
สังคมมันบอกไว้ทำไมสังคมต้องบอกอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
แต่เรามีบทบาทที่จะต้องพิสูจน์
อืม
ครับดังนั้นเราถึงจะออกไปได้ทำ
อา
สิ่งที่เรารักสิ่งที่ชอบได้ครับ
ฉันไม่เคยเห็นฉันเลย ฉันไม่เคยเห็นเธอกับใคร ฉันไม่เคยเห็นฉันกับเธอ เธอก็ไม่เคยเห็นฉัน ลอยฉันชอบทำในสิ่ง
แต่มันมีบทบาทเยอะแยะเหลือเกินอย่างที่พี่โตบอกนะมีความชื่นชอบส่วนตัวอย่างงานที่เรารักก็คือดีเจด้วยแต่งเพลงด้วยเป็นศิลปินกับอีกบทบาทหนึ่งก็คือที่เราทำกันอยู่แล้วก็คือเป็นผู้บริหารและยังต้องมีครอบครัวอีกด้วย
ครับ
เราแบ่งสรรปันส่วนเวลาที่คนเขาบอกว่ามี24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยพี่แบ่งยังไงคะ
คือ ผมไม่เคยมองว่า24ชั่วโมง ผมมองเป็นหนึ่งชีวิต อย่างสมมติว่าในหนึ่งอาทิตย์ ถ้าอาทิตย์นั้นผมจะทำงานตลอดแล้วตกเย็นกลับบ้านก็มี
อืม
บางอาทิตย์3วันทำเพลงกลับไป MV ก็มี มันเป็นเรื่องการแบ่งจัดสรรทั้งสิ้นนะครับโดยที่เรามักจะคิดว่ามันจะต้อง1วันต้องทำอันนี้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 บอกไม่จำเป็นหรอก1วันเราอาจจะให้กับดนตรี 100% ก็ได้
ค่ะ
แต่อีก4วันอยู่กับงานอ้าวกลับมาดีเจอีก3ชั่วโมง อ้าวเราก็ต้องเบรกเฮ้ยพอละพาลูกไปพักร้อน
อืม
กลับมาลุยใหม่ อย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ
อืม
ทุกคนมี24ชั่วโมงแหละแต่อย่ามองเป็น1วัน
ครับ
มันมองเป็น lifespan เป็นใน1เดือนเราอยากจะทำอะไรใน1อาทิตย์เราอยากจะทำอะไรครับเราสมดุลชีวิตในที่สุดแล้วเราจะมีสัดส่วนหมด
อ๋อ
ชีวิตมันจะมีสัดส่วนของมัน
อืม
เราก็จะต้องกำหนดว่าเฮ้ยงานนี่มันสำคัญมากนะมันมีคนเป็นพัน under เราที่เขามีชีวิตของเขาด้วย
ครับ
งานก็70
อืม
ดีเจ10ทำเพลง20สมมติอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เวลาเรามันมีสัดส่วนปั๊บทุกอย่างมันก็จะกำหนดได้แต่มันไม่ต้องเป็น1ชั่วโมงอะ
อืม
1 วันอะมัน
อืม
อืม
ก็สามารถไหลพลิกผันไปได้
อืม
ตามวิถีชีวิตในแต่ละช่วงอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะอืม
มีการจัดอันดับไหมฮะว่า
แรงเลท
เออบทบาทไหนที่ในชีวิตที่เรารู้สึกว่าโอ้อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อืม
ถ้าบทบาทตามความรับผิดชอบนะครับ
ครับ
พ่ออันดับหนึ่ง
พ่อความเป็นพ่อ
โอเค
ความเป็นพ่ออันดับหนึ่ง
โอเค
อืม
เรื่องงานเนี่ยเล็กมาก
อ๋อ
เล็กมากครับ
ทั้งที่เราทำหลายอย่างขนาดนี้นี่นะคะ
ครับพ่ออันดับหนึ่ง
อืม
การเป็น MD ที่บริษัทนี้อันดับสองการเป็นสามีที่ดีอันดับสาม
อืม
อย่าตกใจว่าทำไมเขาอยู่อันดับสาม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะมี1กับ2ไม่ได้ ถ้าอันดับ3ผมไม่รักผม
โอ
อืม
ไม่ทำให้ทุกอย่างมันเรียบ
้
นะครับ
อืม
เราจะมีแต่ความทุกข์ที่บ้านแล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะตกลงทั้งสองอย่างนี้มันจะทำให้ อันที่3นี้มีความสุขที่สุด
อืม
นะครับตกลงมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องดีเจเป็นเรื่อง บันเทิงเป็นเรื่องอะไรอื่นๆที่ ขอให้มันมีสัดส่วนที่เหมาะเพื่อชีวิตเรามีความสุข
ค่ะ
อืม
แล้ว1 2 3มันจะดีมากนะครับ
อืม
อืม
ตกลงไอ้ ถามว่าเคยไปจัดงานเลิกเป็นดีเจแล้ว ปรากฏ ทุกข์ทรมานมาก
อืม
โอ้โหตายแล้วเฮ้ยคุณไม่ได้จับเธอแล้วเหรอวะ
เหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราขาดหายไปใช่ไหม
ใช่จะไม่ได้ไปกระโดดบนเวทีแล้วเหรอจะไม่ได้แต่งตัวแรดไปอยู่บนเวทีแล้วเหรอ
อืม
ปรากฏมันหงอยเลยฮะก็ในที่สุดกลับไปเปิดเพลงใหม่
<laughs> อืม
อะไรเงี้ยกลับมาทำอัลบั้มอีกทีนึงเพิ่งทำอัลบั้มออกมาก็โอเคก็สนุกมากครับมันทำให้เจอเพื่อนเจอฝูงกลับมาแล้วงานการเราก็ดีขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสมา
อืม
เอาโรงงานหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยทั้งสองโรงงานเอาว่าไม่เป็นไรฟังเพลงตัวเองก่อน
น้ำท่วม
ตอนน้ำ
ครับ
น้ำท่วม
ท่วม
เกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อโอเค
อืม
ก็เดี๋ยวไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวสิว่ามันท่วมไปแล้ว
อ่า
ฟังเพลงให้ดีๆซะก่อนบ้าไปแล้วบอกว่าทำไมมันเดินยุบ
จริงๆเราเครียดหรือเปล่าคะ
เครียดมากครับเครียดมากเพราะว่า ลองคิดสิพอถึงผมเป็นรุ่นที่4ที่มาบริหาร
ค่ะ
อืมโอ้
สิ่งที่พ่อสร้างมาทั้งหมด Market Share ของแฟ้มตราช้าง เป็นตัวหลักที่หล่อเลี้ยง
อืม
ชีวิตคนเป็นพันที่เนี้ย
อืม
แล้วเขามีชีวิตต่อไปอีก
ใช่ครับ
เฮ้ย Market Share เราจะหายป่าวะ
อืม
จะไม่มีแฟ้มตราช้างอีกแล้วในประเทศไทยป่าวะ
จริงๆในสมองเราคิดเรื่องนี้
ครับ
ครับแต่ยิ้มก่อน
อืม
เพราะมันร้องไห้ไปคิดไปมันก็มีแต่ความทุกข์นะ
อืม
อืม
สู้เลยว่ายิ้มเอาดิมากูจะเอาแฟ้มตราช้างกูให้กลับมาพังงาดให้ได้
อืม
กูจะทำแฟ้มตราช้างกูให้สวยที่สุด
อืม
อืม
เดี๋ยวขอน้ำหายทุกข์ก่อนนะ หลังจากนั้นมันก็เริ่มเดินละ
อืม
ค่ะทีนี้หลายๆคนบอกว่ามันเคยมีเหมือนกันว่าบทบาททั้งความเป็นพ่อความเป็นสามีงานก็มีประมาณ3-4งาน พุ่งเข้ามารายล้อมพร้อมๆกันมันพุ่งเข้ามาพร้อมกันทีเดียว
ครับ
เราจัดการยังไงให้มันยังสมดุลและยัง สามารถเดินไปได้
ครับหยุดทำ
หยุดทำ
ตะบี้ตะบันหรอกฮะคนเราเหนื่อยได้มันหยุดได้มันพักได้ ไม่ไหวแล้วออกเลย
อืม
คือบางทีคนเรานะฮะมันเหมือนกับเวลาเราทะเลาะกันอะ
ค่ะ
เราเริ่มไม่ได้ฟังแล้ว เราเริ่มพูดอย่างเดียว
ครับ
เวลามันเป็นอย่างนั้นปั๊บ เหตุผลมันก็เริ่มหาย ไล่ปัญหาแรกๆเนี่ยมันก็หายไปด้วยตกลงเคยเป็นไหมฮะเวลา สมมติผมเถียงกับแฟนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เถียงผมไปเรื่อยๆจนลืมเดี๋ยวทะเลาะเรื่องอะไรวะแป๊บนึง
ลืมต้นกำเนิ
มันโอ้โหมันย้อนไปถึง
ด
3-4 ปี 5 ปีตั้งแต่วันเจอครั้งแรกแล้วไอ้ผู้หญิงแฟนคนแรกของแกว่าไปไหนเดี๋ยว เราเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเวลาเราไม่ได้คิดอะไรบนที่มัน rational หรือว่ามันมีเหตุผลเนี่ยมันหายไปหมด
อืม ใช่ครับ
เสร็จแล้ววันนั้นผมเขียนคำนึงแล้วผมก็ชอบมากผมบอกว่าหลายครั้งเวลาเราหายโกรธปั๊บ
อืม
เรางงว่าเราทะเลาะอะไรกันอยู่
อ๋อใช่ใช่
อืม
นะฮะตกลงเวลามันเหนื่อยมากๆเวลามันเข้ามาเสร็จปั๊บสิ่งที่ผมทำดีที่สุดคือห
หยุดไว้ก่อน
ยุดเลย
pause อ่า
pause ครับเรา
อืม
มันเป็นจังหวะจากคนชีวิต
ครับ
อืม
ตะลุยตะลุยตะลุยเข้าไปเนี่ย ในที่สุดไอ้ที่เราตะลุยไม่ใช่ความรับผิดชอบนะ มันคือความผิดพลาด
อืม
อ๋อ
ของการตัดสินใจ
ครับ
หยุดก่อน
อืมบางคนเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่ก็คือว่า เวลากลับบ้านเอาเรื่องงานมาด้วย เวลามางานโทษนะฮะทะเลาะคนที่บ้านมาเอามาลงกับลูกน้องต่อถูกไหมครับ
ครับ
หรือขณะเดียวกัน ของพี่โต้มีชีวิตส่วนตัวด้านอื่นด้วยนะฮะ
ครับ
มันเรื่องต่างๆพวกนี้มันถูกเอาไปคาบเกี่ยวหรือว่า ล้ำเส้นกันมากน้อยแค่ไหนหรือพี่มีบริหารจัดการเรื่องแบบนี้ยังไง
ครับการเป็นผู้บริหารที่ดีต้องไม่ให้เกิดการล้ำเส้นเลย
ครับ
คือเราทำอย่างนั้นไม่ได้ การตัดสินใจบางครั้ง โกรธทะเลาะกับแฟนมาแล้วมาตัดสินใจที่บริษัท
ครับ อืม
เราพูดกันเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านนะ
อืมอืม
อืม
มันต้องแบ่งจริงๆครับซึ่งอันนี้
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะแต่ทุกคนมีอารมณ์ได้
อืม
ถ้าผมไม่พร้อมจะตัดสินใจผมไม่ตัดสินใจ
อืมอืม
อาจารย์บอลมองว่าไงคะในทางจิตวิทยาเมื่อเจอความเครียดปุ๊บหยุดก่อน
อืม จริงๆการหยุดเป็นวิธีการที่ดีนะครับเหมือนกับเป็นการที่อย่างที่พี่โต้ใช้วิธีการถอยออกมาจากสถานการณ์เพราะว่าการที่เราพุชตัวเองหรือว่าทำตัวเองให้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ในขณะที่ความพร้อมต่างๆไม่มีเนี่ย
อืม
ผลที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ผลดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่โต้ทำได้ดีมากๆก็คือว่าพี่โต้ใช้วิธีการสื่อสารกับคนรอบข้าง
ค่ะ
อย่างเช่นบอกภรรยาไว้ตั้งแต่แรกว่าผมเป็นแบบนี้นะ
อ่าผมต้องเป็นดีเจนะตอนคืนอ่ะ
หรือว่า ชีวิตเราจะเป็นแบบนี้นะคือใช้วิธีการแทนที่จะแบบมีนะบางคนใช้วิธีการแบบ ก็เงียบๆเก็บไว้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะรับไม่ได้แต่พอปัญหาเกิดขึ้นทีหลังอันนี้หนักกว่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่ฟังจากพี่โต้มาพี่โต้เริ่มจากตัวเองก่อนเลยเริ่มจากตัวเองรู้จักตัวเองว่า
อืม มีจุดยืน
ใช่ว่าฉันเป็นใครฉันต้องการอะไรในชีวิตเริ่มจากนั้นก่อน
ป่าหรอกจำไม่ได้ว่าโกหกอะไรไปบ้าง <laughs> ไม่โกหกตั้งแต่แรก
<laughs> กลัวเดี๋ยวโกหกไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวโกหกไม่เหมือนเดิมก็เลยไม่โกหกตั้งแต่
อันนี้ถูก
เราใช้ความจริงใจความเป็นตัวตนของเรา
แรกเลย ฮะ ครับครับ
แล้วมีวิธีในการบอกคนรอบข้างให้เข้าใจความเป็นตัวตนของเราอย่างไงคะ
จริงๆบอกเขาก็ไม่เข้าใจนะอย่างเวลาจะไปสมัครเป็นผู้ว่ากทมบ้าง ถอดเสื้อบนเวทีบ้างถอดเสื้ออยู่บนเวทีบ้าง
<laughs> อันนี้น่าสนใจนะ ใช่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 
แต่งตัวประหลาดอย่างนี้บ้างแล้วเวลามีคนเขาเริ่มเข้าในเว็บบอร์ดมาอะไรถามก็บอก
ครับ
ถามจริงๆกรุงเทพนี่มันอะไรวะมันจะเลือกคนบ้าอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว ก็บอกผมบ้าไงมันอธิบายไม่ได้อะนะฮะก็ต้องค่อยๆปล่อยไปก่อน
อืม
อืม
เสร็จแล้วเราก็สื่อสารค่อยๆสื่อสารไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะค่อยๆบอกเขาแต่ใช้ความจริงใจของเรา
ครับเพราะผมไม่ทำใครร้องไห้
อืม
แล้วก็ไม่ทำให้ใครร้องไห้ด้วยไม่ทำร้ายใครเลย
และนั่นก็เป็น สิ่งที่เป็นบทบาทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพิ่มเติมจากหลายบทบาทแล้วก็ต้องบอกว่าสุภาพบุรุษคนนี้เนี่ย เป็นตัวแทนของการที่มีหลายบทบาทในชีวิตจริงๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเคล็ดลับหรือวิธีคิดหรือว่าแบบ รูปแบบในการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของให้ท่านมองในเรื่องของการที่เรามา บริหารจัดการ บทบาทต่างๆของชีวิตได้ดีขึ้นนะครับหรือสมดุลบทบาทต่างๆชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เราก็ได้พอสมควรนะในการที่จะคุยกับพี่โต้ในวันนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเราคงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยในประเด็นอื่นๆอีกในเชิงของสิ่งที่เป็นทักษะในการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่โต้ Suharit ด้วยที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันสมดุลชีวิตให้เราได้รับทราบกัน
ยินดีมากๆครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
คุณหมอสวัสดี
ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายกับน้ำครึ่งแก้วกันค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการน้ำครึ่งแก้วนะคะ ต้องบอกว่าตลอดทั้งรายการของเราในวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องสมดุลแห่งชีวิต
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้พอได้คุยกับพี่โต้ Suharit นะคะ มีคำหนึ่งที่โดนใจมาก
คำว่าอะไรครับ
ต้องออกมาจากความกลัว เพราะว่าความกลัวเนี่ยนะคะ
อืม
มันเป็นตัวจำกัดทุกสิ่ง
อืม
เหมือนกับเรามีบทบาทหลายอย่าง เป็นทั้งอย่างคุณ Suharit บอกเป็นพ่อ เป็นสามี
อืม อืม
นะคะ ยังเป็นเจ้านายอีกด้วยนะคะเป็นหลายอย่าง
ใช่ครับ
เป็นศิลปินด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ออกจากความกลัวของเรา
อืม
กลายเป็นกลัวเขาจะว่าอย่างนั้นกลัวเขาจะว่าอย่างนี้
อืม
ไม่กล้าบอกความจริง
ใช่ครับผม
มันก็ทำให้ไม่สมดุลสักที
แล้วทำให้เราไม่สามารถจะสื่อสาร กับคนรอบข้างเพราะว่าในการสมดุลมันต้องสมดุลบทบาทต่างๆและในแต่ละบทบาทเรามีกลุ่มคนที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ละกลุ่มคนพวกนี้เขาไม่ได้รู้จักกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนถ้าเราไม่สามารถที่จะออกจากความกลัวอย่างที่ว่าแล้วเป็นตัวของตัวเองได้จริงและกล้าที่จะสื่อสารความเป็นตัวเองกับเขาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเราต้องกลายเป็นภาระไป ถูกไหมฮะเราเห็นจากคุณ Suharit จะเห็นว่าบทบาทต่างๆของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มองเป็นภาระแต่เขามองเป็นความหลากหลายแล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตคุ้มใช้ชีวิตสนุกในความหลากหลายนั้นแต่บางคนพอเจอความหลากหลายกลายเป็นเยอะกลายเป็นอะไร
ค่ะ โลกทั้งใบฉันแบกไว้ในมือฉันคนเดียว
ใช่กลายเป็นภาระไปกลายเป็นว่าต้องแบกโอ๊ยอะไรเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยโอ้เรื่องนั้นมาอีกแล้วเหมือนจะถูกแยกเป็นชิ้นๆอย่างนี้เป็นต้น
แปลว่ากุญแจที่สำคัญของการพูดคุยกันในวันนี้เพื่อสร้างสมดุลของชีวิตก็คือต้องมี
ครับ
การฝ่าความกลัวออกไปให้ได้ แล้วก็มีจุดยืนในตัวเอง
ใช่ฮะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะและคุณผู้ชมจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสมดุลขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ต้องถือว่าวันนี้นะคะเรียกได้ว่าครบครันจริงๆของเรื่องราวของน้ำครึ่งแก้วในวันนี้นะคะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลยค่ะทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวี
ใช่ครับ ครับ
14:30 น.นะคะครึ่งชั่วโมงนี้จะทำให้คุณผู้ชมเต็มอิ่มในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีความหมายอย่างแน่นอนค่ะอีกช่องทางหนึ่งนะคะเข้ามาที่ Facebook ของเราได้ค่ะ www.facebook.com/น้ำครึ่งแก้วนะคะเข้าไปแนะนำอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นหรือตอนนี้กำลังมีปัญหาอะไรอยู่อยากจะให้พูดคุยเรื่องราวเหล่านี้นะคะสามารถเข้าไปโพสต์ได้ใน Facebook ของเราวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะของพี่กรณ์จาก Adolfo Dominguez ค่ะกลับมาพบกับเรานะคะอาจารย์บอลและริชาได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ค่ะกับรายการน้ำครึ่งแก้ววันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ